ด ห้าหกเจ็ดอ่ะขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆเมื่อนี้ก็เอาอย่างหลายนะคะให้ขวาซ้ายถือกล่อง <laughs> อ่า สำหรับวันนี้นะคะเราอยู่ที่ โรงเรียน ชุมชนแจนแลนนะคะทีมอสกนะคะของตำบลแจนแลนพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนตำบลแจนแลนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอยู่ในบรรยากาศของการรณรงค์การออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบนะคะ ขอเสียงพี่น้องในบ้านแจนแลนเลยค่ะ แข็งแรงมากอ่ะเฮ้ย ขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆอ่า แล้วยอมลองแยกขาออก อ่า ทำไมออกกำลังกายไม่เอาท่าเดียวเพราะว่ากล้ามเนื้อในร่างกายมีหลายส่วนนะคะเราต้องออกให้ครบอ่ะขยับเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองสามไปเรื่อยๆขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาอ่ะสี่สามสองแยกขา เฮ้ย ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองอ่าเข้ามาเฮ้ย ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองอ่ะแยกขา เอาสองแปดเด้อห้าหกเจ็ดแปดสี่สามสองอ่ะเข้ามาเฮ้ย ห้าหกเจ็ดแปดสี่สามสองอ่ะแยกขา ห้าหกเจ็ดแปด อ่าเข้ามาค่ะ ห้าหกเจ็ดแปด อ่าเหลืออย่างละแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเข้าเลย ห้าหกเจ็ดแยก ห้าหกเจ็ดเข้าอ่า เหลือสี่ดูจ้า ห้าหกเจ็ด คู่ค่ะบนคู่นะคะย้ำมากค่ะ ดูค่ะ เอาไปเลยจ้าคู่บนคู่ อ่าเหลือสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ เฮ้เฮ้ จ้า เข้ามา อ่าหนึ่งสองสามอ่าจำได้เลยเนาะหนึ่งสองสามเข้ามาเฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ ได้นะ ห เหลือแบบเดียวค่ะ แบบนี้แต่ให้ก้าวขึ้นบนหนึ่งสองสามลง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามแล้วถอยเอาอีกค่ะหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่อ่ารอบสุดท้ายสลับกันได้ปะเนี่ยออกด้านข้างเฮ้ยเฮ้ยเข้ามา อ่าออกด้านข้าง เข้ามา ข้างค่ะเฮ้ยเฮ้ย ข้างค่ะ เบี่ยงบนนะ เฮ้ย ถอย บน ถอย เฮ้ยเฮ้ย อ่า รอบสุดท้าย อ่ะข้างสองรอบ อ่ะเข้ามา ข้าง เข้ามา บนจ้า ยัง บนอีก อ่า ข้างสองรอบ เข้ามา ข้างเฮ้ย เข้ามา บนเฮ้ย ถอย บนเนี่ย อ่าเอาอย่างละรอบลองดูหนึ่งสองสามเข้ามา บนเลยจ้า ถอยถอย ข้าง เข้ามา บน อ่าได้บ่ค่ะ อันนี้สมองทดสอบสมองของเราว่ายังเป็นสาวไหมนะคะ เป็นสาวป่ะจ้า อ่า เอาอีก อีกสี่รอบพอ เข้ามา บน อ่า ข้าง จ้า อ่า อ่าก้าวแตะเปลี่ยนท่า แค่คนประเดี๋ยวท่าเดียวได้จ้า มันนี่สิพาเลิกสามทุ่มแล้วค่ะ เธอไปบอกพ่อบ้านให้นึ่งข้าวนะคะ อ่ะลดแขนลง พับพับพับ พับ มันก็ได้ท่าเดียวไปขึ้นเมื่อยแล้ว ขอเสียงพี่น้องกันแล้วนะคะ สู้ต่อ ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดสามสี่สามสองยกแขนขึ้นมา เฮ้ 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 ไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ อย่าหยุดเด้อ